สวัสดีค่ะ สุนันทารัตนาวดีนะคะ จากบริษัท แอปเปิ้ล ไอแลนด์ ประเทศไทยจำกัด ซึ่งทางบริษัทของเราโรงงานของเราได้รับใบ Food Safety Certificate ต่างๆ บี อาร์ ซี ไอ เอฟ เอช จี เอช พี ฮาซับ แล้วก็ฮาลา สินค้าของเรามีหลากหลายชนิดส่งออกไปหลากหลายประเทศทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นโซนยุโรป โซนอเมริกา แคนาดา โซนเอเชีย ฮ่องกง ญี่ปุ่น แม้กระทั่งอินเดีย เราก็ส่งออกนะคะ สินค้าแนะนำของเราก็จะมีตัวมะม่วง หรือภาษาไทยเรียกว่ามะม่วงคลุกพริกเกลือค่ะ ตัวนี้เป็นตัวขายดีเลยนะคะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยเราก็จะมีตัวของเม็ดมะม่วงรสต้มยำ ซึ่งเป็นใช้เม็ดมะม่วงไทยทำรสต้มยำแบบไทย ไม่มีการใช้น้ำมันในการผลิตเป็นการคั่ว ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ นอกเหนือจากนี้เราก็จะมีตัวของสาหร่ายค่ะ สาหร่ายตัวนี้เป็นสาหร่ายที่ไม่มีน้ำตาล ไม่มีผงชูรส แล้วก็กลูเตนฟรีนะคะ บริษัทเราได้เข้าร่วมกับโครงการของสสว ครั้งนี้ โดยการสนับสนุนค่าบูธ ซึ่งทำให้เรามีโอกาสเพื่อที่ขยายตลาดมาประเทศฮ่องกง ซึ่งเราคิดว่าการร่วมงานครั้งนี้เนี่ยจะทำให้คนฮ่องกงหรือคนที่มาร่วมงานครั้งนี้ค่ะ ได้เห็นพบเจอสินค้าเราจะทำให้เราขยายตลาดได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ทางสสว ก็สนับสนุนค่าใช้จ่ายทั้งหมด แนะนำโรงแรม แนะนำที่พักว่าเราควรจะพักที่ไหน มาสถานียังไง ใกล้ตรงไหน ก็ได้รับความช่วยเหลือในทุกด้านค่ะ อยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการคนไทยที่ยังไม่ได้มาร่วมงานของสสว ให้มาร่วมงานของสสว ด้วยกันนะคะ ทางสสว สนับสนุนผู้ประกอบการไทยทุกท่าน ให้มาเปิดตลาด ส่งออกสินค้าไทยไปทั่วโลกค่ะ เชิญชวนทุกท่านเลยค่ะ